สวัสดีพี่ๆทุกคน วันนี้เราพาแขกบ้านแขกเมืองเรามานะพี่ นี่ มาไหว้องค์ปู่กันเด้อ ลืมไปเนาะ ว่าเราต้องขอพับ นี่ไอ้หัวใจล้านดวงมันอยู่กับต้นไม้อย่างนี้ เห็นไหม เราต้องไปย้ายมันมาใส่ต้นไม้อย่างนี้ ฮะ ไทยอุดรชอบที่นี่มาก เป็นไงไทยอุดร ร่มรื่น เจ้ายังคิดจะพาค่อยไปหาหมอลำอีกติวันเนี้ยติดใจ นู่นไอ้เขาทำหมอกควันตรงนู้น
ปั๊มให้มันมีปั๊มแล้วก็
ปั๊ มไอ้น้ำ
พ่นแสงวัตถุ สีพ่น
มานั่งรอใครเนี่ย เห็นไหมไอ้นะ ต้นไม้เนี่ยก็จะมีละอองพ่นอย่างนี้ เราต้องทำละอองพ่นอย่างนี้นะไอ้เนาะไว้ตามต้นติดตามต้นไม้ตรงโมกอะ เนาะ ตรงซุ้มหก นี่ต้นไม้ได้สดชื่น อันนี้เขาเอามาลงใหม่ใช่ไหมไอ้ ต้นไม้นี่ หนูเห็นต้นแปลกมีลูกอย่างเงี้ยต้นอะไรอ่ะ ฮะมีลูกแปลกๆอ๋อน้าชูไม่ลงมาติ
ต้องถามนู่น
ไป
ไลฟ์สดแล้วเหรอ
ถ่ายคลิป พาน้าชูมาลุย
เจ้าของเอาใครอ่ะ
หนูก็บอก ขอเป็นความลับได้ไหม
ไม่ได้
นี่
นันทาคือแม่
แม่เขา เป็นไงนะชู
เมือง ในหมอก
เมืองในหมอกเป็นไง ฮะ
สวยมากยิ่งใหญ่
สวยมากนะชูเห็นพ่อปู่ยัง
นะครับ
เป็นไง เหมือนกันไหมนะชู
โอ้โหนู่น
นู่นขึ้นด้านบนน่ะ
องค์ ต้ององค์ดำนู่นนะชู
มีองค์ดำด้านบน
ต้ององค์สีดำนู่นน่ะองค์ดำด้านบนน่ะนะชูเห็นไหมฝั่งซ้ายมือ เห็นไหม
เออ
เหมือนไหม นะชูว่าเหมือนไหมเหมือนที่กกอกไหม
ใช่
เนี่ยแหละองค์เนี่ยแหละ นะชูร้องโอ้โห ตื่นเต้น ไปเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ก่อนดอนร้อนไทยดอนน้ำหมวกไหม
ไม่เอาไม่เอา
นี่ไอ้ดอกอะไรนี่สวยนะชูรู้ไหมดอกอะไรนี่ สวยดีนี่ นี่
ดอกอะไรไม่รู้
สวย ไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ ดอกไม้ก่อน
ไปดูดอกไม้ก่อนครับ
ที่ไหน
ไปดูดอกไม้
จะไปซื้อที่ไหน
นี
นี่ตรงนี้นี่
่ ตรงนี้ นี่แล้วก็จะไหนโยยิงช้ายดูเหมือนเด็กแต่นี้นิ่ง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 
จับแน่นๆกันทุกคน
จับแน่นๆนะ เดี๋ยวมานะ ตัดไปสิ นี่เราได้ดอกไม้แล้วนะพี่ นี่ เราใส่ตู้ไปแล้วนะ บูชาตามศรัทธาไม่มีคนเฝ้าเนอะพี่เนอะ เราก็นี่ มากับแขกคนสำคัญนะ แล้วก็เรามาที่นี่นะคะ พี่เป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ นะคะ นะชูเห็นนะชูลองโอ้โห นะโอ้โหนะบรรยากาศร่มรื่นนะพี่ เห็นไหม ก็ไม่ร้อนจะร้อนตรงช่วงองค์พ่อปู่อยู่นะคะ พี่ๆร้อนตรงช่วงองค์พ่อปู่อยู่
อ๋อเรื่องเมืองที่ปลากาฬสินธุ์เนี่ย
นะชูจะตะลึงตะลึงเลยนะชูอ่ะ นะชูอ่ะ
สาธุให้ร่ำรวยให้มีผู้ติดตามเยอะๆให้มียอดซับแสนด้วยไว
สาธุ สาธุ สาธุ
ให้มีคนเข้ามาดูคลิปเป็นหมื่นๆเลยตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
สาธุอ่ะคนละอัน ไปไหว้พ่อปู่กัน อึ้งเลยไหมนะชู นะชูอึ้งเลยไหม ไม่ใช่ขนลุกเลยไหมมาที่เนี่ย เรา ถ้านะชูจะบน นางรำ กับ ผลไม้9อย่าง ถ้าสมประสงค์นะ FC ทุกคน นะสมประสงค์นะ สมประสงค์ ทำไมต้องมีนางรำเหรอ ไม่รู้นะเจ้าของที่เพื่อนบอกนะ คน นั่นไทยอุดรก็จุดธูปแล้วขอจุดธูปตรงนี้นะพี่นะ อ่ะพี่อยู่ตรงนี้นะ ไอ้ มีคาถาด้วยนะ นี่เรามาสาธุกันเด้อ FC เด้อรอบที่2เด้อ มา วันนั้นเรามาตรงนี้มันร้อนเนาะไอ้เนาะ <laughs> ตอนนี้ไม่ร้อน ตั้งใจเลยนะ มาแล้วชูมา
นั่งตรงนี้
ได้ตามสบายนะ
ปวดขาไม่ใช่เล่นหรอก
เดี๋ยวจะขับรถ วันที่9นะชูมาใช่ไหม
มา มันต้องตั้งตรงนี้
ไม่ต้องข้างนอกก็ได้ กดหรือยัง
ยังท่านดูให้หน่อย ท่านด้วยนะ ลองมันล้มนะ
โอ้มัน
ตรงนี้ก็ได้ปะเนี่ยตรงนี้มันเรียบกว่า ครับผม
ต้องมาดูต้นไม้ไว้หน่อยนะ
เออครับ ท่านแหงนให้เห็น องค์ท่านนะเออ
ดูกล้องก่อนนะ โอเคได้แล้วนะชัว ได้แล้วมุมสวยพอดี เอายัง เริ่ม
เปิดไปนั่นน่ะ เปิดยัง
ไม่เล็ดบ่
ใช่ เปิดแล้วนะ
มันไฟมันขึ้นหมดแล้วชัว
มันจะมีสีฟ้าขึ้นไฟ
โอเค
สาธุสาธุเด้อ
เปิดแล้ว
FC ทุกคนเด้อ นี่ ไทยอุดรกำลังเป็น มือโก ไปเราขึ้นไปข้างบนนะชูเดี๋ยวตามขึ้นไปนะ
ขึ้นไปก่อนเลย
ให้ต้องไปไหว้ข้างบนด้วย เราขึ้นไปข้างบนกันนะพี่ๆทุกคน หนูจะวนนะคะพี่ หนูจะวน เข้าทางนี้นะคะพี่ๆนี่หนูจะวน ต่อตรงนี้นะคะพี่ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกันนะพี่ ใคร FC ท่านใดอยากได้อะไรนะคะตอนนี้หนูอยู่ตรงกลาง องค์พ่อปู่นะคะนี่นะตั้งจิตอธิษฐานกันเด้อ สาธุสาธุ ความสำเร็จความสำเร็จทุกเรื่องด้วยเถิด สาธุมาไป วันนี้แดดไม่เปรี้ยงเหมือนวันนั้นนะพี่ แดดร้อนนี่ ก่อนที่จะขึ้นเอาไปหาองค์พ่อปู่เรา แวะดูน้ำตกก่อนนะ นี่ น้ำตกตรงนี้ เห็นไหม ร่มรื่นน่าอยู่ เพื่อนทำ ขอลองกราบองค์พ่อปู่หน่อย สาธุ ขึ้นไปกราบข้างบนกันนะ สาธุ เพื่อนก็จะพวงมาลัยมาถวาย นี่พี่ เนี่ยแหละองค์เนี่ยแหละที่พี่นัทถ่ายรูปแล้วบอกว่าย้อนแสงเดี๋ยววันนี้พี่นัทจะลองอีกทีนึงนะพี่ๆทุกคนว่าสิเป็นยังไงเด้อ พี่นัทขอถ่ายรูปนะพี่นัทขอลองอีกทีอยู่มุมนี้ นะคะพี่ พี่นัทบังแสง วันนั้นพี่นัทยืนอยู่มุมนี้ โอเค อุ้ย วันนี้จะมีหินนั่งอยู่นะไทยอุดรก็อยู่ข้างล่างนะตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอให้สิ่งดีๆมี ขอให้ FC ทุกคนในช่องนะคะสุขภาพดีนะคะ ร่ำรวยเงินทองทุกคนนะเมื่อวานถึงเราจะพลาดหวังแต่งวดหน้าเราต้องมีหวังเด้อ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่ๆทุกคนเด้อ นี่แหละนะ ใกล้ๆบ้าน เราก็มา ได้เสมอ ในยามที่เราอยาก สบายใจเด้อบ๊ายบาย